ขอ10หลักรักตลอดไปนะครับผมเป็นซิงเกิลใหม่ของแป้งร่ำศิวนารีนะครับผมซึ่งถามว่าสำหรับตัวเน็กเนี่ยนะครับผม9ข้อ8ข้อหรือ10ข้อที่กล่าวมาเนี้ยนะครับผมเน็กทำได้กี่ข้อต้องบอกว่าผมทำได้เป็นส่วนมากเลยนะ
ทำได้เป็นส่วนมากเลยนะ
เอาจริงๆข้อที่มันทำยากที่สุดนะทำผิดที่ต้องให้อภัยเนี่ยผมว่ามันยากนิดหนึ่งมันต้องดูต้นตอสาเหตุของเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับผมสำหรับเน็กน่าจะทำไม่ได้ข้อนี้อย่างเขาไปมีคนอื่นอย่างเงี้ยหรือว่าเขาไปคุยกับคนอื่นบางทีมันก็เป็นสิ่งที่ไม่สามารถให้อภัยได้เช่นเดียวกันนะครับและอีกข้อหนึ่งข้อ7ต้องไม่มองใครที่ไหน <laughs> ผมว่ามันเป็นศิลปะของผู้ชายนะครับผมการมองผู้หญิงนั่นคือการมองเพื่อเป็นสิ่งจรรโลงใจนะครับผมไม่ได้คิดจะนอกใจที่ไหนนะครับก็มี2ข้อนี้แหละครับที่ผมคิดว่าถ้าจะทำไม่ได้ก็ทำไม่ได้2ข้อนี้แหละครับแต่วันนี้ทำได้ทั้งหมด7ข้อเพราะว่าข้อ10เขาให้ไปท่องตั้งแต่ข้อ1ถึงข้อ9 7ข้อที่ผมทำได้ครับ
Okay.
สำหรับกฎเหล็กของคุณแป้งร่ำนะครับผมเขาถามมาถึง10ข้อเลยทีเดียวว่ามีข้อไหนที่ลำเพลินทำได้บ้าง ที่ไม่เจ้าชู้เนี่ยสามารถทำได้จริงๆไม่ต้องพูดมึงกูทำได้ ไม่ทำร้ายหนูทำได้ ต้องคอยใส่ใจ ดูก่อน ไว้ครึ่งหนึ่งอาจจะทำไม่ได้ ต้องหมั่นบอกรักทำไม่ได้ ผิดต้องให้อภัยทำได้ ไม่ต้องมองใครที่ไหนทำไม่ได้ ไม่ต้องพูดโกหกทำไม่ได้ เวลาน้อยช่วยทำให้ขำก็ทำได้ในบางโอกาสหาโอกาสที่มันต้องดูเหตุผลก่อนเอาเป็นว่า ทำได้อยู่ ได้5ข้อลำเพลินทำได้5ข้อครับ
ขอ10หลักรักตลอดไป10ข้อเนาะทำได้แค่2ข้อครับ ไม่เจ้าชู้ มันบอกรักแฟนครับอันนี้ทำได้แน่นอนครับบอกรักทุกๆวันรักนะครับ
ในเพลงใหม่ของแป้งร่ำขอ10หลักรักตลอดไป ผมทำได้ทุกข้อเลยครับทั้ง10ข้อเลยไม่ว่าจะเป็นไม่เจ้าชู้ไม่ทำร้ายผู้หญิงไม่พูดโกหกไม่มองคนอื่นนู่นนี่นั่นอะไรคือทำได้หมด เป็นผู้ชายตัวอย่าง ต้องเอาแบบผมเป็นตัวอย่างนะครับ
ขอ10หลักรักตลอดไป
ข้อหนึ่งพี่ต้องไม่เจ้าชู้ ข้อสองต้องไม่พูดมึงกู ข้อสามต้องไม่ทำร้ายหนู ข้อสี่พี่ต้องคอยใส่ใจ